โอ้นี่ของมาม่าคือรูปหนอนนะคะ
รูปหนอนนะครับ
เป็นหนอนแบบนี้หรือเปล่าตัวเอง
ใช่ใช่
เอม อันนี้ โอ้
อ๋อพระเข้าเลย
สวัสดีค่ะ
จีฮาน
หนูชื่อน้องจัสมินค่ะ
จีฮาน จีฮาน
หนูจะมาให้อาหารปลาค่ะ นี่ไง
ว้าวสวย
จีฮานสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับพี่ยาง
เดี๋ยวลงมาให้เลยกันนะคะ
มาให้กันเลยลูกไม่ใช่ได้เลยกัน
ไม่จะให้เลยกันนะก็ให้กันเลยลูก <laughs>
โอเคค่ะมานี่เอามานี่ก่อน
เอา
มา
มานั่งใกล้กัน
ไม่คิดถึง
มานั่งใกล้มาม่าเลย
ยานั่งฝั่งนี้กุมมาไว้
ก็ไม่รู้แกเอง
นั่งลง
เดี๋ยวนี้เราจะมาต่อขนมปังให้มัน อันใหญ่เลย ต้องเห็นฉันนะ
จุ่มน้ำอะ
นี่ลง
ไม่เดี๋ยวมามะทำให้ดูหนึ่งอัน เข้าใจไหม
เด็กๆขยับไปข้างหลังอีกไหมอ่ะมันแคบเกินนี่แต่ว่า
ไปข้างหลัง กุมมาไว้จะทำแบบนี้นะจุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็ชนเอาไว้ชน
จะได้กับป้า เห็นไหม
แข็งเลยเห็นไหม
มันจะติดกันเห็นไหม
มันจะติดกันแบบนี้นะคะ จุ่มน้ำแล้วก็เอามาชนกันกดเอาไว้ นิดนึง ปุ๊บแข็งเลย
ทำได้
เอาละทำแบบที่มาม่าทำเลย
เดี๋ยวมาม่าจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม
จะมินทำด้วย
นี่ทำก็ได้ ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะเดี๋ยวมันเปียก กดเอาไว้แป๊บนึงกดเอาไว้สักแป๊บก่อน
มา ก็แล้ว
แข็งเลย
แบบนั้นแน่เอาจีฮันทำเลยลูก
ยัน
นี่จะเก็บอะไรมาเนี่ย
เห็นไหมป้าเก็บอยู่ คุมให้
วางเอาไว้สิจีฮันนั่งลงลูก
นั่งลงครับ
นั่งให้ดีนะลูก
ได้ไหมได้ไหม จะต่อเป็นรูปอะไรรูปตัวหนอนเหรอรูปหนอนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันเป็นหนอนหรือเปล่าคะ
จัสมินทำมันเล็กกัน
โอ้อันนี้ของมาคือรูปหนอนนะคะเป็นหนอนหนอนตัวใหญ่
นอนนะครับ
โอ๊ยอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันของที่ให้เป็นรูปอะไรครับ รูปหนอน รูปหนอนเหมือนกันเหรอ
จีฮันใช้พื้นที่ได้แคบมากเลย
โอ้ของกากะจะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่ารูปตัว L หรือเปล่าคะ
ก็ลูกอะไรลูกตัวแอลหรือเปล่า
ใส่อีกหนึ่งอัน
นี่หรอ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
L
ตัว L ให้ป้าป้าดูตัว L หน่อย
ไหนดูของตัว L ของน้องจัสมินหน่อย
วางให้ถูกต้องค่ะวางแบบนี้
โอ้สวยมากเลยตัว L ของน้องจัสมิน
แบบนี้หรือเปล่าตัว L
ใช่ใช่
L อันนี้คือตัว L โอเค เอาตั้งไว้ค่ะเสร็จแล้วตั้งเอาไว้ให้มันแห้งสักนิด ตั้งไว้ให้มันนอนก่อน
มาทำตัวอะไรนี่
ว่าทำลูกนอน
ไม่นอนนี่
อ๋อ
ชื่อว่านอนป๊าป๊า
โอเคไหนของจีฮานให้ป้าป้าดูหน่อยนอน
ขอดูหนอนของยานหน่อย
ทำสี่เหลี่ยม
ของยานหนอนตัวใหญ่ไหม
ก็คือนอนของป๊าป๊า
ไหนอะ
นอนของป้าป้า
หนอนของพระเหรอ เล็กจัง
ยาวเลย
<laughs> ยาวเหรออ๋อยาว
ไม่ยาวดิ
เอายาวๆเลยนะ
นี่ดิ
จีฮานทำไมเดินมั่วจังอะ
ทำไปเลย
มาม่าจะอยากที่
ทำไม่เยอะเลยเดี๋ยวเอาไปให้ปลากิน
ต่อเยอะเลยนะลูกนะต่อเลยต่อไป
แล้วก็มีตัวไอ
ไหนอะตัวไอของจัสมินไหนอะ
เนี่ยโยนไปยังปาก
ช่วยป้าป้าดูหน่อย
ไหนตัวไอขอดูหน่อยว้าวตัวไอ
เดี๋ยวค่อยโยนพร้อมกันครับทำให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวโยนพร้อมกันทีเดียวนะ
แล้วก็มีข้างบน
จีฮานนั่งลงนี่จีฮาน
ไม่คือไอ้นี่ผมก็ไม่ เหมือนมันลูกกี้ยังไง นี่เป็นนี่มาละ
ไหนอะว้าวมันสวยจังใหญ่เลยเรียนทำให้อันใหญ่เลย
มาม่าทำให้อย่างนี้ที่
เรียนก็ทำสินั่นนะเรียนก็ทำสิ
ทำให้อย่างนี้ จะทำไม่เป็น
ทำเป็นครับลองหัดก่อน
ไม่ยังทำไม่เป็น ไม่จะทำไม่เป็นมาม่าไป
โอ้ตกหมดแล้ว
มาแล้วก็ทำไม่เจียเนี่ย
เจียนทำเองสิ
ฉันทำไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่ต้องทำนะถ้างั้นก็ไม่ต้องให้แล้วนะอาหารปลา
ว้าย
ยังไงของคุณแม่
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
จะออก
โอเคตั้งไว้ค่ะ
นี่นะครับผลงาน
เนี่ยทำสี่เหลี่ยมหัวมาม่า
ถ้าใส่น้ำเยอะมันจะ ทำให้มันหดมันรีบ
มันเละนะครับมันหดมันเละ
มันเละแต่ว่าถ้าพอดีพอดีมันก็จะแบบนี้ค่ะ ถ้าดื้อมาม่าไม่พามาทำแล้วนะ
เจียนไม่เชื่อฟังเลย
นี่ว่าป้าดูแม่ตัวอะไร
ตัวอะไรตัวจัดมินบอกอีก
ตัวอะไรลูกตัวอะไรลูกตัวอะไรลูก ตัวอะไรอ่ะ
ที่
ว้า
ว้าว
วเก่งจัง
ดังตรงนี้ โอ๊ยเดี๋ยวมันดีลุดไป เจฮาน มาม่าทำอย่าง จีฮานี่ฉันทำไม่เป็น
สามเหลี่ยมมรกต
สามเหลี่ยมนะครับ
มาทำสามเหลี่ยมไม่เจียเลย
โอ้ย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 
มาทำสามเหลี่ยมไม่เจีย
ได้เลย โอเคให้ป๊าป๊าถ่ายรูปไปดูหน่อยว่ามีอ้าวตายแล้วอันนี้
นี่ครับ
ว่ามีตัวอะไรบ้างบางข้ามไหน
อะไรรู้นะ
เด็กนั่ง
เก่ง
ได้
อันนั้นอะไรลูกชี้ดินั่นได้
ชี้ก็ได้ลูก
ตัวฮะ
เก่งตัวอะไรนะ
ตัวที่
เก่งตัวอะไร
ตัวบีตัวเอล
เก่ง
ตัวไอ
เก่ง
ตัวเอตัวเอ
สุดยอด
สามเหลี่ยม
อันนี้สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม นี่สี่เหลี่ยม
มี 1 2 3 4สี่เหลี่ยมเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราไปให้พร้อมกันเลยอาจะเป็นมายืนฝั่งนี้ไหม
นี่สามเหลี่ยม
เรากำลังจะให้กันแล้วนะครับรอก่อนนะครับน้องจะมินรอก่อนนะครับ
เราโยนไปเลย
โยนมาเลยน้อง ดูสิครับเยอะมากเลยครับปลา เห็นไหมครับ มายืนดูตรงนี้มาเลยลูก
โอเค
มานี่
เอาหันมา bye bye ก่อน
นี่บาย
พี่แอน bye bye
นี่จ้าเนี่ย บ๊ายบายเลย
บาย
<laughs>